สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูขนิษฐาหรือครูนินะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นม สอง ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆ เรื่องใกล้ตัว เรื่องเกี่ยวกับตัวเรานะคะ ไม่ยากค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ หน่วยนี้เป็นหน่วยที่สามแล้วทุกหน่วยนะคะ ครูนี้จะทำคลิปสรุปแต่ละหน่วยให้หน่วยนี้หน่วยที่สามค่ะ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ครูก็ทำเป็นคลิปสั้นๆสรุปองค์ความรู้ในหน่วยนี้นะคะ หน่วยนี้นับได้ว่าเป็นหน่วยที่ง่ายที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นหน่วยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตของเราเองนะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปด้วยกัน ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมค่ะ คุณครูทำคลิปวิดีโออยากตั้งใจ ครูอยากขอความตั้งใจจากนักเรียนนะคะ ในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมค่ะ ครูตั้งใจ นักเรียนตั้งใจ เรียนออนไลน์ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้าพร้อมแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ มีความหมายหลักๆคร่าวๆดังนี้ค่ะ ประเทศที่มีพลเมืองดีที่รู้จักปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตน ด้วยความรับผิดชอบบนพื้นฐานของหลักคุณธรรม ในการอยู่ร่วมกัน ทำให้การปกครองประเทศเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย นะคะ อันนี้คือความหมายคร่าวๆ ความสำคัญของพลเมืองดีถามว่าทำไมนักเรียนต้องรู้ เพราะในอนาคตนักเรียนจะโตเป็นผู้ใหญ่ โตเป็นพลเมืองของสังคมค่ะ ของประเทศ ฉะนั้นพลเมืองก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เราควรมีการวางรากฐาน รู้แนวทางของการเป็นคนดีของสังคมนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ ด้านแรกค่ะ สถานภาพ สถานภาพนักเรียนควรรู้นะคะว่ามันคืออะไรสถานภาพคือตำแหน่งของบุคคลทางสังคมค่ะ มีสองประเภทนะคะ หนึ่งค่ะ สถานภาพแต่กำเนิด เข้าใจง่ายๆค่ะ เกิดมาได้เลย ยกตัวอย่างเช่น เพศ เพศชาย เพศหญิงนะคะ เชื้อชาติ เชื้อชาติก็คือชาติกำเนิดของเรานะคะ เช่น เชื้อชาติไทย เชื้อชาติไต้หวัน เชื้อชาติจีน นะคะ อันนี้เป็นสถานภาพแต่กำเนิดเกิดมาได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ สถานภาพประเภทที่สองนะคะ ก็คือสถานภาพที่ได้มาภายหลังค่ะ อันนี้ต้องใช้เวลา ใช้ระยะเวลา มากบ้าง น้อยบ้าง ช้าเร็วขึ้นอยู่กับแต่ละสถานภาพนั้นๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วได้เลย สถานสถานภาพภายหลังนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครู ทหาร ตำรวจ วินมอเตอร์ไซค์ หรือพ่อค้าแม่ค้านะคะ อันนี้เป็นสถานภาพภายหลังค่ะ เกิดมาเรายังไม่รู้ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างครูนี้เกิดมาก็ไม่รู้แล้วค่ะ ว่าจะเป็นครู ต่อมาค่ะ การศึกษา นะคะ การศึกษา ป หก ม สาม ม หก ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก การศึกษาพวกนี้นะคะ ต้องใช้เวลาค่ะ เราจึงจะรู้ว่าเรามีสถานภาพทางการศึกษาเป็นอย่างไร ในคนหนึ่งคนมีได้มากกว่าหนึ่งสถานภาพ ยกตัวอย่างครูนี้เลยค่ะ นะคะ ครูนี้เป็นครูค่ะ ถ้าอยู่บ้านครูนี้เป็นลูกค่ะ ครูนี้มีพี่ ฉะนั้นสถานภาพครูนี้ก็เลยเป็นน้อง ครูนี้มีน้องด้วย ฉะนั้นสถานภาพครูนี้ก็เลยเป็นพี่ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ กับเพื่อนสถานภาพเราก็จะเป็นเพื่อนนะคะ ครูนี้เป็นผู้หญิง เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธนะคะ เป็นครูประจำชั้น ม สามทับสอง จะเห็นได้ว่าในคนหนึ่งคนมีได้มากกว่าหนึ่งสถานภาพแน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเรายืนณจุดจุดไหนนะคะ ย้ำค่ะ สถานภาพคือตำแหน่งของบุคคลทางสังคม และจะเป็นตัวกำหนดในตัวต่อๆไปที่เราจะเรียน จำไว้ให้ดีนะคะ บทบาทและหน้าที่ค่ะ คืออะไร คือการปฏิบัติตามหน้าที่ และแสดงพฤติกรรมตามสถานภาพ พูดง่ายๆค่ะ สถานภาพจะเป็นตัวกำหนดบทบาทและหน้าที่นะคะ เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมที่คาดหมายให้บุคคลกระทำ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าตอนนี้ครูนี้มีสถานภาพเป็นครู บทบาทหน้าที่ก็คือสอนนักเรียนค่ะ สำหรับนักเรียนสถานภาพตอนนี้คือเป็นนักเรียนนะคะ บทบาทหน้าที่คือทำอะไรตั้งใจเรียนค่ะ แต่ถ้าเป็นนอกเวลาเรียนแล้วนักเรียนอยู่บ้าน สถานภาพนักเรียนอาจจะเป็นลูก บทบาทไม่ใช่เรียนหนังสือแล้วนะคะ ก็ต้องเป็นกตัญญูรู้คุณต่อคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับว่าเรายึดสถานภาพตัวไหนค่ะ สิทธิค่ะ สิทธิคืออะไร สิทธิคืออำนาจอันชอบธรรมที่บุคคล สามารถที่จะมีหรือกระทำการใดๆตามที่กฎหมายรับรอง เช่น เด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา นะคะ ไม่ใช่ว่า อุ้ยเด็กคนนี้จนๆ ไม่ต้องรับเข้าโรงเรียน ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐเขาให้สิทธิเด็กทุกคนเท่ากันนะคะ นอกจากนี้ยังมีอะไรอีก เช่น สิทธิเด็กนะคะ นักเรียนเคยเรียนไปแล้วในชั้นม หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีสิทธิเลือกการเลือกตั้งนะคะ ถ้าอายุเราถึงเกณฑ์เราไม่เป็นคนวิกลจริต ไม่ได้เป็นสมณะนักบวชนะคะ แล้วก็เป็นคนผู้ที่มีสัญชาติไทยก็จะได้รับสิทธิการเลือกตั้งนะคะ อันนี้คือสิทธิค่ะ ต่อมาค่ะ เสรีภาพ เสรีภาพคือความมีอิสระในการใช้สิทธิที่จะกระทำการใดๆได้โดยไม่ละเมิดหรือกระทบต่อสิทธิของผู้อื่น เช่น เสรีภาพในการเดินทางนะคะ นักเรียนถ้าเราไม่ต้องคดีทางอาญาหรือว่าทำกระทำผิดกฎหมายนะคะ เราสามารถเดินทางในประเทศหรือว่าต่างประเทศได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเสรีภาพ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เสรีภาพนะคะ ก็คือเสรีภาพในการนับถือศาสนาค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างครูขนิษฐา ตอนนี้ครูนี้นับถือศาสนาพุทธนะคะ ต่อไปครูนี้ไปคบกับผู้ชายที่นับถือศาสนาอิสลาม ครูนี้เข้าพิธีนิกะ ครูนี้สามารถเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามได้นะคะ เราก็เรียกว่าเป็นเสรีภาพในการนับถือศาสนา หรือว่านับถือเปลี่ยนศาสนาไปเป็นอิสลามสัก สองสาม ปีแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทาง มันไม่โอเค เราก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นศาสนาพุทธ หรือจะไปเป็นศาสนาคริสต์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเสรีภาพในการนับถือศาสนาค่ะพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ สรุปคร่าวๆค่ะ สถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่เป็นสิ่งที่กำหนดให้บุคคลประพฤติปฏิบัติตามขอบเขตที่กำหนดไว้ โดยสถานภาพเป็นตำแหน่งของบุคคลที่สังคมกำหนด หรือได้รับจากการเป็นสมาชิกของกลุ่มสังคม ส่วนบทบาทและหน้าที่เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่และแสดงพฤติกรรมตามสถานภาพสิทธิและเสรีภาพของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยมีสิทธิและเสรีภาพตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ การใช้สิทธิเสรีภาพจะต้องไม่ก่อความเดือดร้อน และไม่กระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น โดยรัฐธรรมนูญให้สิทธิและเสรีภาพกับบุคคลควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ คือหน้าที่ในการรักษาประเทศพัฒนาประเทศ และหน้าที่ของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันนี้ก็คือสรุปความหมายคร่าวๆสาระสำคัญของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยค่ะสำหรับนะคะหน้านี้นะคะสไลด์นี้ก็จะเป็นสรุปแนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ หัวข้อก็บอกแล้วค่ะ แนวทางมีมากมายหลายอย่างค่ะ อันนี้คุณนิสรุปมา เจ็ด แนวทางนะคะ มีมากกว่านี้แน่นอนค่ะ แนวทางที่หนึ่งค่ะ เคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนะคะ เคารพสิทธิของเราเสรีภาพของเรา แล้วก็เคารพของผู้อื่นด้วยไม่ละเมิดเขานะคะ แนวทางที่สองค่ะ มีเหตุผลและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แนวทางประชาธิปไตยนั้นย่อมยึดเสียงข้างมากเป็นหลักนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ละทิ้งเสียงข้างน้อยนะคะ แนวทางที่สามค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองการปกครองนะคะ อันนี้อย่าครูไม่อยากให้นักเรียนเข้าใจแค่ว่าเป็นการประท้วงอย่างเดียว อาจจะเป็นการรณรงค์หาเสียงหรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆได้ด้วยนะคะ เราทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการเข้าร่วมค่ะ แนวทางที่สี่ค่ะ มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ชุมชน และประเทศนะคะ แนวทางที่ห้าค่ะ มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม ถ้าทุกคนนะคะมีความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ ไม่ทำตนเป็นปัญหาของสังคมนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการร่วมกันป้องกันและแก้ปัญหาสังคมแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ แนวทางที่หกค่ะ มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นหลักในการดำเนินชีวิต เขาบอกว่าถ้าทุกคนเป็นคนมีคุณธรรม มีจริยธรรม สังคมจะสงบสุขและจะไม่มี ใครกระทำผิดกฎหมายนะคะ ไม่ถูกลงโทษค่ะ และแนวทางที่เจ็ดนะคะ เคารพกฎหมายและกติกาทางสังคมนะคะ ในระดับประเทศเรามีกฎหมาย ใครฝ่าฝืนต้องถูกลงโทษ ในสังคมเรามีกฎกติกา อย่างโรงเรียนก็มีกฎกติกา ในวิชาสังคมก็มีกฎกติกาของวิชานั้นๆนะคะ ถ้าทุกคนประพฤติปฏิบัติตามนะคะ สังคมก็จะสงบสุขนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูมีงานฝากไว้ค่ะ ไม่เยอะเลยนะคะ งานวันนี้ค่ะให้นักเรียนทบทวนนะคะ เนื้อหาในหน่วยที่สาม พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย สรุปเนื้อหาอ่านคร่าวๆจากแบบฝึกหัดเล่มนี้ที่คุณครูแจกนะคะ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ ดูรอบเดียวยังไม่เข้าใจ ดูสองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบก็ได้ ไม่ผิดกติกานะคะ ไม่มีใครว่าอะไร เสร็จแล้วทำอะไรคะ ติดตามงานที่ผ่านมาให้ครบ นักเรียนจะเห็นได้ว่าครูนี้มีการเช็คงานทุกสัปดาห์ แล้วก็มีการแจ้งลงในไลน์กลุ่มนะคะ อยากให้นักเรียนติดตามงานให้เป็นปัจจุบันที่สุดนะคะ ส่งงานให้ครบ ส่งงานตามกำหนดเวลา สังคมเรียนวันศุกร์ ส่งภายในวันศุกร์ได้จะดีมากนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เป็นดินพอกหางหมูค้างคา แต่ถ้าส่งช้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร หรือว่ามีปัญหาอะไร ตามงานส่งช้าดีกว่าไม่ส่งนะคะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ในทุกๆหน่วย นะคะ ครูจะทำคลิปวิดีโอสรุปให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ถือว่าเราได้เรียนรู้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน ตอนนี้นะคะ มีคร่าวๆแล้ว สาม หน่วย สาม คลิปนะคะ คลิปนี้เป็นสรุปหน่วยที่สามค่ะ ถ้านักเรียนอยากดูอยากย้อนกลับไปดู คลิปหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หรือว่าจะดูคลิปนี้ซ้ำนะคะ นักเรียนสามารถดูได้ผ่านช่อง YouTube ของครูขนิษฐานะคะ ครูขึ้นชื่อช่อง ไว้ด้านบนนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอเค ช่องครูนิษฐานะคะ นักเรียนสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูได้นะคะ เข้าไปศึกษา เข้าไปทบทวนเตรียมความพร้อมนะคะ ช่วงนี้เรียนออนไลน์เราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ ค่อยๆเรียนไปด้วยกันค่ะนะคะ แล้วทำอะไรอีก ให้นักเรียนถ่ายภาพในขณะที่นักเรียนทบทวนและติดตามงาน อาจจะเป็นภาพนักเรียนดูคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ของครู หรือนักเรียนทำแบบฝึกหัด ไม่ต้องแคปหน้าจอคลิปมานะคะ ให้เป็นภาพนักเรียนนั่งดูหรือนั่งทำงานนะคะ ตั้งกล้องถ่ายก็ได้หรือให้คนในบ้านถ่ายให้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วลงอัลบั้มนะคะ วันนี้ง่ายๆค่ะ เก็บภาพส่งคุณครูนะคะ นะคะ อันนี้ครูเช็คเป็นหนึ่งงานเลยนะคะ หวังว่าคุณครูคงจะได้รับงานกลับมาเนาะ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขอนามัยของตนเองนะคะ ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านอย่าลืมค่ะ สวมแมส สวมหน้ากากอนามัยเป็นเรื่องปกตินะคะ ใครไม่สวมเนี่ยเริ่มผิดปกติแล้วนะคะ แล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ถ้าหยิบจับหรือสัมผัสอะไรก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์เป็นการฆ่าเชื้อโรคคร่าวๆด้วย อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ช่วยบรรเทาได้ ถ้าอยู่บ้านนะคะ ในบ้านของนักเรียนมีคนอยู่ค่อนข้างมาก ให้นักเรียนสวมแมสก็ได้ไม่เป็นเรื่องแปลกประหลาดนะยุคณสมัยนี้นะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อสุขอนามัยของนักเรียนเอง ค่ะ อย่านะคะ บ้านทบทวนบทเรียน ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ตามที่นักเรียนช่วยได้นะคะ อย่าลืมค่ะ ครูตั้งใจ นักเรียนตั้งใจ เรียนออนไลน์ไม่ยากอย่างที่คิด เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย